มีผู้ชายคนไหนชอบให้เหงื่อออกในหน้าร้อนมากกว่ากัน ฉันแนะนำว่าคุณต้องสวมมัน มันร้อนเกินไปที่จะใส่กางเกงยืน และการใส่กางเกงขาสั้นก็ไม่เหมาะสม ใส่แล้วมีประสิทธิภาพเย็นสบาย เป็นวัสดุผ้าไหมน้ำแข็งพร้อมผ้าตาข่ายปรับอากาศ ระบายอากาศได้ดี คุณจึงสวมใส่มันในฤดูร้อน ไม่ว่าคุณจะขับรถอยู่ประจำหรือเดินทางทุกวัน หรือกิจกรรมกลางแจ้งบางอย่างเช่นตกปลาและปีนเขา ใส่แล้วไม่ใช่แค่เท่มากเท่านั้น ปราศจากความรัดกุม เป็นผ้ายืดได้ เพราะเราเพิ่มส่วนผสมของไอซินสแปนเด็กเข้าไป ห้าสิบ กิโลกรัมถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัมคุณสามารถสวมใส่ได้โดยไม่ต้องกังวล ผ้าไหมหม่อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบเนียนและทรงสวย เย็นสบายและระบายอากาศได้ กางเกงผ้าไหมน้ำแข็งลำลองเย็นสบาย ไม่มีขุยและไม่มีรอย ไม่ต้องรีดดูแลรักษาง่าย กางเกงผ้าไหมน้ำแข็งแห้งเร็ว ต้องมีในฤดูร้อนเย็นสบายเป็นพิเศษ นุ่มและระบายอากาศได้ไม่อับชื้น ไม่ต้องรีดกันรอยยับ สีไม่ตกไม่เป็นขุย ใส่สบายภายใต้ สี่สิบ องศาเซลเซียส เย็นลงในหนึ่งวินาที เสียหายชดแน่ ใส่หล่อและมีสไตล์ ไม่มีรอยยับแม้ซักในเครื่อง ส่วนลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์